เราแสวงหาพระเจ้า เราอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ เราร้องทูลขอต่อพระองค์ ด้วยความเชื่อที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และทรงพระกรุณา เราขอบพระคุณพระเจ้า และเราเชื่อในแผนการของพระเจ้า เราเชื่อว่า ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเรา พระองค์จะทรงช่วยเหลือเรา เราวางใจและรอคอย ความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ พระองค์เป็นโล่ล้อม เป็นที่กำบัง พระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอ และพระองค์ไม่เคยมาสายเกินไป พระองค์มาทันเวลาเสมอ เราจึงนมัสการพระเจ้า แม้ในขณะที่เรารอคอยคำตอบ เราก็ยังคงนมัสการพระเจ้าและถวายเครื่องบูชาแห่งการขอบพระคุณ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์มาทันเวลา เมื่อข้าพระองค์เทหัวใจของข้าพระองค์ออก และข้าพระองค์อธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ด้วยความเชื่อ พระองค์ไม่เคยมาสาย พระองค์ไม่เคยมาสายในชีวิตของเรา พระองค์มาทันเวลา พระองค์เป็นพระผู้ช่วย ทรงช่วยให้เรารอด ทรงช่วยเหลือเรา และยังทรงสถิตอยู่กับเรา พระองค์จะไม่ทรงละทิ้งเราหรือทอดทิ้งเรา เมื่อข้าพระองค์มองดูปัญหา ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่า เมื่อข้าพระองค์มองดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ วางใจในพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อมั่นในความรอดที่พระองค์ทรงประทานให้ ข้าพระองค์จะรักและภักดีต่อพระองค์ เราจะรักและภักดีต่อพระองค์ เราจะสรรเสริญพระองค์ และเราอยู่ที่นี่ เพื่อรอคอย ความช่วยเหลือที่มาจากพระยาเวห์ เราไม่วิ่งไปพึ่งพา สิ่งอื่น กำลังของข้าพระองค์ก็มีน้อย และข้าพระองค์ขอประกาศว่า ไม่มีผู้ใดเป็นคำตอบสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ นอกเสียจากพระองค์ พระเจ้าพระยาเวห์ พระองค์ทรงเป็นคำตอบในชีวิตของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ พระองค์ทรงแหวกทะเลแดง พระองค์ทรงหยุดดวงอาทิตย์ และพระองค์ทรงชุบชีวิตคนที่ตายแล้วให้ฟื้นขึ้นมา พระองค์ทรงทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อข้าพระองค์เผชิญกับปัญหา ข้าพระองค์ขอป่าวประกาศ ว่าชีวิตของเรา จะเป็นคำพยานถวายแด่พระองค์ แม้มาร ยิงศรเพลิงเข้ามา ในชีวิต แต่ข้าพระองค์จะป่าวประกาศว่าเราทั้งหลายที่นี่ จะเป็นคำพยานให้กับพระเยซูคริสต์ ว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ศรเพลิงเหล่านั้น ไม่สามารถทำลายความเชื่อของเรา และเราจะไม่ตาย เราจะยังมีชีวิตอยู่ และเราจะจำเริญขึ้น เราจะเข้มแข็งขึ้น เราจะแข็งแกร่งขึ้น เราจะชื่นชมยินดีในพระองค์มากขึ้น และเราจะทำดีต่อไป เราจะสัตย์ซื่อต่อไป เราจะเชื่อและวางใจในพระองค์ต่อไป จะไม่มีศรเพลิงใดที่หยุดเราได้ คำโกหก พ่ายแพ้ไป คำโกหกที่มาจากผีมาร ที่บอกว่าพระเจ้าจะทรง กระทำการร้ายต่อชีวิตของเรานั่นคือคำโกหก และคำโกหกที่บอกว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยเรา หรือพระองค์จะมาไม่ทันเวลา เราขอประกาศว่านั่นคือคำโกหกที่ชั่วร้ายที่สุดพระองค์มาทันเวลา อาจดูช้าในสายตามนุษย์ แต่ไม่ช้าไปเลย ตราบใดก็ตามที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ช้าไปเลยตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราจะหวังใจและรอคอยความช่วยเหลือที่มาจากพระยาเวห์ แม้ในขณะที่เรากำลังเผชิญปัญหา เราก็จะหัวเราะ ให้กับปัญหาเหล่านั้น เพราะเมื่อตาของเรามองไปที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จิตวิญญาณของเราก็เป็นพยานว่า ใช่แล้วไม่มีสิ่งใดเลยที่เป็นไปไม่ได้ เราจะหายโรค เราจะได้รับการปลดปล่อยจากหนี้สิน เราจะมีความเชื่อมากขึ้น เราจะถูกยกให้สูงขึ้น และเราจะเป็นพยานให้กับองค์พระเยซูคริสต์ เราจะประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ให้คนของพระเจ้าที่มีความเชื่อจงชื่นชมยินดีถวายแด่พระองค์เถิด ท่านหัวเราะได้ ความชื่นชมยินดีของท่าน ไม่ได้เกิดจากการที่ท่าน ได้รับของขวัญชิ้นใหม่ๆจากพระเจ้า แต่ความชื่นชมยินดีในชีวิตของท่าน ของขวัญที่ท่านได้รับคือความรอดที่มาผ่านทางพระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงเป็นคำตอบในชีวิตของท่าน ไม่เพียงแค่พระองค์ประทานความรอดให้กับท่าน แต่พระองค์จะช่วยกู้ท่าน พระองค์เป็นมิตรสหายของท่าน พระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน พระองค์ทรงรักท่าน ทรงห่วงใยท่าน เมื่อท่านมีพระองค์อยู่ในชีวิต ท่านจึงสามารถชื่นชมยินดีได้ เพราะท่านรู้ว่า พระองค์จะทรงช่วยท่าน พระองค์จะทรงปกป้องท่าน พระองค์จะยกท่านขึ้น ต่อให้มีคน พยายามจะกดท่านลง พระองค์ก็จะยกท่านขึ้นอยู่ดี เมื่อท่านดำเนินชีวิต ที่เกรงกลัวพระเจ้า พระองค์จะยกท่านขึ้นอยู่ดี ต่อให้คนไม่เข้าใจท่าน ก็จะไม่เป็นเหตุที่ทำให้ท่านขาดสันติสุขและความชื่นชมยินดี เพราะท่านไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ต่างต่อพระองค์เลย พระองค์ทรงทราบ และทรงรู้จักแนวการกระทำและแรงจูงใจของท่านเป็นอย่างดีแม้มนุษย์ไม่เข้าใจ แต่พระองค์ทรงเข้าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เราขาดอะไรอยู่ คำตอบคือ เราไม่ขาดเลย เราไม่ได้ขาดสิ่งดีใดๆเลย ข้าพเจ้าจึงสามารถพูดได้ ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ขาดอะไรเลย ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะ เราซาบซึ้งใจ ในชีวิตที่มีอย่างครบบริบูรณ์ เรามีทุกอย่างอย่างครบบริบูรณ์ เราไม่ได้ขาดสิ่งดีใดๆเลยพระองค์เจ้าค่ะ และพระองค์จะเห็นว่า ต่อจากนี้ไป เราจะมีความสุขในทุกๆวัน เพราะการที่เรารู้ว่า พระองค์คือแหล่งแห่งทุกสิ่งในชีวิตของเรา และเราไม่ได้ขาดอะไรเลย ต่อให้คนทิ้งเราไปหมด ต่อให้เพื่อนทิ้งเราไปจนหมด เรายังมีสหายเลิศในชีวิตของเรา พระองค์เป็นทรัพย์สิ่งของของเราเป็นทุกอย่างในชีวิตของเรา ขอบพระคุณพระองค์ สิ่งต่างๆในโลกนี้ ก็เป็นเหมือนหยาดเยื่อ เมื่อเทียบกับพระองค์แล้ว ไม่มีคุณค่าและไม่ได้มีราคาอะไรเลย ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ เราทั้งหลายรักพระองค์ และจะรักพระองค์ตลอดไป ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน